นี่เลย หลุมเดียวผู้ชมสองตัวแล้ว จบแล้ว จบแล้ว อ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชม วันนี้ก็ ตกปลากระสูบ เหมือนเดิมนะครับมาเดิมนะครับ <coughs> นี่เลย มาที่ผมต้องประจำเลยต้องลงนี่เลยในประตูนี่เลยมาเด็ดที่ผมต้องลงประจำนะครับไม่ลงไม่ได้นอนไม่หลับ นะ ก็เหยื่อใช้ก็เป็นเหยื่อ เดิมๆนะครับหน่วยสวาทนะ อันนี้เอาสี นี่มานะครับ หลังดำท้องทองนะครับ สติ๊กเกอร์สีเงินนะ เอามาลองนะครับอีตัวขาว ยังไม่ลองนะเก็บไปแล้วเพราะคลิปที่แล้วลองไปแล้วไง เปลี่ยนสีบ้างครับเดี๋ยวจะจำเจนะ นี่ไงโดนผู้ชมไม้เดียวเอง นี่ไงโดนผู้ชมไม้เดียวเอง ไม้เดียวครับโดนเรียบร้อยครับหน่วยสวัสดิ์สีเงินไม่ใช่เลยสีทองดำนะครับไม้เดียว ตัวดีด้วยตัวดีด้วย เฮ้ย โอ้โหมุดไม้เย็ดเข้ เฮ้ยมันมุดไม้ไปแล้ว ปลาอยู่เปล่าวะ คุณผู้ชม ปลาอยู่ปะเนี่ย ไม่มันไม่มันไม่มันน้ำขึ้นไหวมาปลาไม่เข้า แย่ มุดอากาศตีอย่างนั้น ผู้ชมโดนแล้ว ชมโดนแล้ว โดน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 แล้ว โดนโดนโดนตัวไม่ใหญ่ โอ้โหเข้ามาติดไก่ตัวเดียวก็ไอตัวเมื่อเช้าอีก อะไรวะ เอ้ยไม่ติดเว้ย ติดเหรอวะเฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว แล้วก็มาติดไก่ตัวติดกับที่เดียวกับตัวเช้า นี่ผู้ชม เรียบร้อยครับ นี่นะ นี่ครับหน่วยสวัสดสี ขาวเงินนะครับนี่นะ สีขาวเงินตัวเล็กนะครับตัวไม่ใหญ่ตัว3-4 นิ้วนะประมาณ3 ขีดได้นะครับ นี่เลย นี่นะกินชายนี้เลยนะครับ ไอ้ตัวเมื่อเช้าก็กินชายนี้แต่เข้าไปติดต่อแล้วงั้นหลุดเลยครับตัวใหญ่ด้วย แต่นี่เล็กกว่านะครับ หน่วยสวัสดนะครับผมหน่วยสวัสด เดี๋ยวเอาไปปล่อยนะครับตอนนี้แมว นี่นะ เอาไปปล่อย แต่เมื่อเช้าใหญ่นะครับแต่มันหลุดนะ น้ำค่อนข้างไวนะครับผู้ชม ไป โอ้ แข็งแรงดี อึ๊บ โอเคครับ ตามต่อ เปี้ยมันจะมีตัว มาท่านผู้ชม จะมีอีกป่ะ จะมีไหมจะมีหรือเปล่า จะมีอีกไหมเอ่ย มีชมมีเว้ยมีตัว มีเห็นตัวเลยมีเห็นตัวเลย ชอบโดนแล้วโดน อุ้ยมีอีกเว้ย อุ้ยโดน โดน นี่ โดนอีกแล้ว จุ่มสองสามที่เองนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอีกนะครับ ได้อีกแล้วท่านผู้ชม นี่เลย หลุมเดียวท่านผู้ชมสองตัวแล้ว เดี๋ยว แล้วก็ไม่มีนะ นี่ครับโหตัวนี้ เป็นโรคอีกแล้วนะครับ เป็นอะไรสักอย่างนะดูเกล็ดมันดิ ครับกับเหยื่อเดิมนะครับหน่วยสวัสด นะฮะสีขาวเงินนะครับ กับหมายเดิมเลยเมื่อกี้ที่ได้ไปนะครับ นี่ก็หมดตัวแล้วนะ จุ่มๆดึงไปดึงมาลากไปลากมาโดนเลยนะครับ โอเคครับปล่อยไป อุ๊ย ดูแล้วครับ ไปปล่อยนะ โอ้ย ตรงนี้มัน จบโดนแล้ว จบโดนแล้ว โดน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  โดนโดนอุ้ยขับพลังงานแล้ว โดนครับแค่หย่อนหย่อนเฉยๆนะผู้ชม หย่อนส่วนน้ำนะครับโยนเลยโดนเลยนะครับ โดนแล้วโดนแล้ว นี่เลยครับตรงคอเสาเลยพอย่อนปุ๊บ หมุนมาโดนเลยนะครับ แต่ยังดีอยู่ครับหาทางขึ้นก่อน เดี๋ยวรอท่านผู้ชม หน่วยสวัสดนะครับ สี ดำทองสติ๊กเกอร์สีเงินนะครับ ตัวสวยอยู่นะ5 ขีดนะครับ เจอเลยนี่เลย นะครับ ตรงเสาเลยนะย่อนย่อน น้ำพัดไปพัดมา สวบเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนนะครับ คุณผู้ชม ผมรู้ก็หมดตัวแล้วนะเนี่ย มันยังไม่หมดอีกอะ เสียดายเลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เซ็งเลย เราก็ได้ก็หมดตัวแล้ว ปึ๊บ <coughs> มาอีกแล้วครับ หน่วยสวัสดิ์ สีดำทองเกอร์สีเงินเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ เล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ กัดมุมเดิมเลยมุมเดียวกันเลยนะครับช่องน้ำลงนะ ก็ดูก็หมดตัวแล้วนะครับก็เลยไม่ได้กดบันทึกไว้นะครับ ดันกินซะอีก อดคลิปเด็ดๆเลยอ่ะครับจะปล่อยมาตัวนี้ อุ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ปล่อยไปแล้วนะ นี่ปล่อยไป เสียดายครับ อดคลิปเด็ดๆเลย อ่ะ